20 นาทีแรก 2-0 เหมือนกัน แต่ จบ ไม่เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่า รู้กันแล้วกันนะ <coughs> ก่อนอื่นต้องสารภาพ ความจริงเลยนะฮะ หนูได้ดูเพียงแค่ครึ่งเดียว นะครับเมื่อคืนนี้ในแมตช์ที่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แอล ลักซ์ลินนะครับ ต้องบอกก่อนว่า หนูเดาไปผิดตำแหน่งเดียวนะครับการที่หนูเดาว่า หนูคิดว่าน่าจะเป็นแบ็กซ้ายเป็นดาวรุ่งแต่เป็นคอสตาซิมิกาแต่ตำแหน่งอื่นถูกหมดทุกตำแหน่ง นะฮะก็ เมื่อคืนนี้นะฮะ ทำไมไม่จบ 3-3 <laughs> อยากจบ 3-3 อยากตื่นเต้น อยากเป็นเกมแบบเมามันอย่างเงี้ยอยากแบบ อยากเร้าใจ จบ 4-0 ไปเก่งซะแล้ว นะ <sighs> เช้านี้สดใส นะฮะ ทำไมไม่จบ 3-3 อ่ะ <laughs> 2-0 เหมือนกันเลยตอนแรกนะไม่จบ 3-3 วะทำไมวะ ไปเก่งซะแล้ว นะ อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อคืนนี้หนูได้ดูเพียงแค่ครึ่งเดียวนะฮะหลังจากนำ 2-0 อ่ะหนูจะพูดถึงเฉพาะเกมครึ่งแรกแล้วกันนะฮะกับคนที่หนูเห็นนะฮะส่วนครึ่งหลัง ใครไฮไลท์ยังไม่ได้ดูนะไฮไลท์ยังไม่ได้ดูนะฮะครึ่งหลังเพราะว่าหนูตื่นมาแล้วก็ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนสถานที่สักนิดหนึ่งเพราะว่าตรงใต้ต้นไม้นะฮะตอนนี้ทีมงาน รออัดรายการอยู่ นะครับที่หนูต้องตื่นต้องนอน รีบนอนแล้วต้องตื่นมารายการเพราะว่ามีรายการมารออยู่ นะฮะ เมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนสถานการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากที่ตูลูสเนี่ยเปิดบ้าน รับการมาเยือนของแซงชินลัว ก็ ตอนนี้ลิเวอร์พูลโล่งแล้ว เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย 100% นะครับมี12แต้มนะฮะตูลูสมี8แต้มหลังจากได้ทำได้แค่เสมอ 1-1 นะครับกับแซงชินลัวในบ้านนะครับ ก็หนักเหมือนกันตอนแรกคิดว่าถ้าตูลูสชนะเราชนะมันก็จะมี มันแต้มมันก็จะฉิวต้องเป็น กดดันสุดท้ายแต่ตอนนี้โล่งแล้วนะฮะหนูเชื่อว่านัดหน้าเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจะส่งเยาวชนอายุ12ปีลงก็ไม่มีใครว่านะครับเพราะเป็นที่หนึ่งของฝ่ายแล้ว กับเกมการแข่งขันนะครับต้องบอกก่อนว่า หนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นเอเลียตนะการเป็นแบกแล้วก็เอนโดแล้วก็ลง แล้วหนูก็มั่นใจว่าหน้าขวาน่าจะเป็นโมเมซาร่าเพราะหนูรู้สึกว่าไม่รู้มีคนคิดเหมือนหนูหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขา อยาก ส่งบังโมลงเพื่อลงไปสร้างสถิติอะไรบางอย่าง ในถ้วยใบนี้มันก็ไม่ได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่ามันก็เป็นยังเป็นรายการในเรียกได้ว่าถ้วยยุโรปนะฮะ ก็โมเมซาร่าก็ลงไปสร้างสถิตินะครับยิงได้199ประตูให้กับลิเวอร์พูล นะครับ เดี๋ยวบางคนจะงงว่าเฮ้ย ซาร่ายิงครบ200ไปแล้วไม่ใช่เหรอ200นั้นคือยิงในพรีเมียร์ลีก นะครับและ2ลูก ตอนที่ซาร่าอยู่ที่เชลซีซาร่ายิง2ลูกเพราะฉะนั้นถ้ารวมกับ198ก็เป็น200แต่ว่าสถิติเนี้ยคือ เป็นสถิติที่โมเมซาร่านะครับ ยิงให้ ลิเวอร์พูลโดยตรงนะฮะตอนนี้199ประตู ได้มาจากลูกโทษนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยหนูไม่ได้ดูแต่หนูจะพูดถึงเกมครึ่งแรกแล้วกันนะครับ คือหนูไม่รู้ว่ามีคนคิดเหมือนหนูหรือเปล่านะครับ ฮาวิเลียตเล่นดีเมื่อคืนนี้เป็นการเป็นคือแบบสร้างจังหวะ ครองเกมจ่ายบอลแบบเหนือๆแล้วก็ ดีอะนะฮะแต่ครึ่งแรกหนูรู้สึกว่ากราเฟนแบก จะมี ติดขัดนิดนึงคือลูกหม่งที่ได้มาจากหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ความไวความหัวไวของหลุยส์ดิอาร์ตเพราะว่ามันเหมือนมันจะฉลับมาด้วยนะ ถ้าเป็นนักบอลปกติทั่วไปเนี่ย เราจะโหม่งเนี่ยพอจังหวะที่มันฉลับปุ๊บเนี่ยมันจะสมกึกสมกักเนี่ยแต่ว่าหลุยส์ดิอาร์ตก็ยังโหม่งเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ คิดเหมือนหนูไหมว่า ฤดูกาลเนี้ย โคดี้กักโปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเอาตั้งแต่มาลิเวอร์พูลดีกว่า ไอ้ลูกแบบเนี้ยลูก tap in เนี่ยหนูบอกรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนแบบ เป็น เรียกอะไรอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของกักโคดี้กักโปอ่ะถ้าได้ประตูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่แล้ว หนูเห็นโคดี้กักโปเนี่ยเป็นลูก tap in ง่ายๆคือแบบเป็นคนที่เป็นกองหน้าที่หาช่องดี หาจังหวะดีโอเค คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวบอลต้องมาเสาสองมาแถวกูเนี่ยอ่ะแล้วมาจริงๆนะฮะเราจะได้เห็นหลายลูกนะครับจากโคดี้กักโปกับการ tap in เข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับก็ดีหนูถือว่าเป็นข้อดีของกองหน้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ทำประตูได้นะครับ ก็เกมจบลงที่ 4-0 นะครับครึ่งแรกนะครับหนูก็ชม หนูว่าเอนโดเล่นโอเคขึ้นนะครับโอยเอนโดเราไม่ได้อวยนะแต่ว่ารู้สึกว่าเอนโดเฮ้ย กล้าที่จะเล่นมากขึ้นเข้าบอลดุดันอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการนะครับฮาวิเอเลเล่นดี กักโปโอเคนะครับคอสตาซิมิกาสก็ เติมได้อย่างเมามันนะครับแล้วก็มีครึ่งแรกเนี่ยยิงแบบชนคานสนั่นเลยโอ้โหลูกนั้น อยากให้เข้าจะเข้าจะสวยมากเลยนะครับมันจะสร้างความมั่นใจให้กับหลายๆคนแต่ครึ่งหลังนะครับ ใครรู้สึกยังไงนะครับระบายมาให้ฟังหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนก็บอกว่าโจนนี่จังหวะนรกมาก เชื่อหนูยังว่าโจนเนี่ยมัน คือหนูถึงบอกไงคือที่โจนอ่ะถ้าเปลี่ยนทัศนคติไม่ได้นะ มันยังเป็นผู้เล่น จะขึ้นมาเป็นผู้เล่นแบบตัวหลักหรือว่าเป็นผู้เล่นแนวหน้าของทีมยังไม่ได้ ทัศนคติมันต้องเปลี่ยนก่อนคือมันแบบจังหวะนรกอ่ะจังหวะจะจ่ายไม่จ่ายจังหวะ จะเลี้ยงกูจ่ายหรือว่าจังหวะคือจริงต้องทำแล้วแต่กูก็เลี้ยงวนไปวนมาอยู่งั้นเลี้ยงแบบคือเหมือนโชว์เหนือ ไม่รู้นะความรู้สึกหนูนะหนูคิดอย่างนั้นนะถ้าคนอื่นคิดไม่ตรงกันก็ขอโทษด้วยแต่ว่าอันนี้คือมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่งต้องบอกก่อนว่าที่หนูพูดแบบนี้ ไม่ใช่หนูเกลียดลิเวอร์พูลไม่ใช่หนูไม่ชอบลิเวอร์พูลหนูรักลิเวอร์พูลและหนูก็เชียร์ลิเวอร์พูลแน่นอน ถ้าวันหนึ่งเคอร์ติสโจนปรับปรุงตัว เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของตัวเองหนูก็พร้อมที่จะเป็น พลังงานบวกพร้อมที่จะ support ให้กับเคอร์ติสโจนอยู่เสมอถูกไหม สุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยู่กับทีมเขาก็ยังเป็น Scouser เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักก็ต้องเชียร์แต่ เราพูดเพื่อ อยากให้เขารู้ว่า เอ้ยถ้าคุณเปลี่ยนทัศนคติในการเล่นบอลน่ะ คือพอหลังจากนำ 2-0 แล้วเนี่ยหนูเห็นเลย ไอตอนก่อน 2-0 เนี่ยโอเคจ่ายบอลให้บอลเนี่ยพอ 2-0 แล้วเนี่ย จะไปหนักยิงกันซะแล้ว คืออยากยิงกันซะแล้ว 2-0 แล้วก็นึกว่าขาดแล้ว นู่นก็จะยิงนี่ก็จะยิงอ่ะบางทีจังหวะบางโมเลี้ยงเข้าไปควรจ่ายก็ไม่จ่ายยิงแม่งทั้งนั้นแต่ก็โอเค สุดท้ายเราไม่ได้ว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังเป็นหัวใจ ของเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับเราไม่ได้ว่าแต่ เราจะเห็นว่า ครึ่งแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าลักเล่นเนี่ยไม่ ทีมเยือนไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส มีโอกาสแล้วแบบหวือหวาเลยล่ะนะฮะหลายๆครั้ง อาจจะออฟไซด์อาจจะนู่นอาจจะนี่แต่ว่า มันก็สะท้อนให้เห็นว่า เฮ้ยเขาก็มีดีนะเขาไม่ได้มาแบบว่ามานอนอ้าขาพร้อมให้คุณจะกระหน่ำหรือแบบว่าเฮ้ยทำฉันเถอะผู้ยิ่งพยายามฉันเขาก็มีการตอบโต้เขาก็มีโต้เถียงอะนะฮะ คือ <coughs> ที่หนูคิดว่าชุดนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปจะส่งลง หนูมองอย่างหนึ่งคือ ไม่รู้มีใครคิดเหมือนหนูหรือเปล่า นะครับหนูมองว่า โกนาเต้กับ ควานซ่าเนี่ยครอปเนี่ยเหมือนจะสร้างเป็น เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นไอรอนแมนก็คือมีชุดปกติแต่เนี้ยเป็นชุดสำรองที่แบบอนาคตกูจะทำไว้ให้กับลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันได้นะฮะอย่างแบดลี่หรือว่าอะไรเงี้ยแบ็คซ้ายแบ็คขวา คือหนูรู้สึกว่าเอ้ยครอปส่งโกนาเต้กับควานซ่าลงในถ้วยใบเนี้ยหลายครั้งนะ รู้สึกว่าคือเหมือนแบบบางทีลงไม่พร้อมกันแต่ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมาเล่นคู่กันคือก็ไม่มีความผิดพลาดนะครับก็ต้องบอกตรงว่ามันก็เป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลคืออย่างที่บอกแหละว่าถ้าเราจะอยากแกร่ง เราอยากจะ จะเดินให้ได้ แบบแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวสำรองกับตัวจริงมาตรฐานมันต้องดันขึ้นไปให้ใกล้เคียงกันหน่อยเพราะว่า ในวันเวลาในเกมที่บางทีบางครั้งตัวใหญ่บาดเจ็บตัวสำรองลงไปมันต้องไม่เหลื่อมล้ำกันมากนะฮะต้องทดแทนกันได้มันถึงจะโอเคนะฮะการเล่นของทีมหรือว่าระบบหรือว่า ภาพรวมของทีมมันจะไม่ drop ลงไม่เสียนะฮะหนูคิดแบบนี้นะถ้าคนอื่นคิดยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยแต่ว่าอยากจะถามว่าครึ่งหลังเนี่ย ใครได้ดูเต็มรูปแบบครึ่งหลังนะครับ ถ้าถามหนู นะฮะ ครึ่งแรกหนูให้ครึ่งแรกนะเฉพาะครึ่งแรกนะหนูให้ man of the match คือ ฮาวิเอเลียต โอเล่นดีชอบนะฮะชอบหนูถึงบอกว่า ก่อนหน้านี้หนูอยากให้ฮาวิเอเลียตเนี่ยได้ลงกับ เตียโก้คันตาร่าบ่อยๆเพราะว่า สรีระมันคล้ายๆกันคือตัวเล็กแต่เป็นนักเตะที่ครองบอลดีทักษะดีแล้วก็ sense บอลอยากให้เอเลียตเนี่ยซึมซับ sense บอลของเตียโก้คันตาร่าเพราะว่าโอ้โหอันนี้ world class นะฮะ แล้วก็เมื่อคืนนี้หนูได้เห็นว่าเฮ้ยเอเลียตก็ เอาลงบอลดีพักบอลดีจ่ายบอลแทงบอลคือสร้าง จังหวะสร้างโอกาสนะครับ ลูกที่หลุยส์ดิอาซก็ดีนะครึ่งแรก เพราะว่า ไอ้ลูกที่เขาวงได้เนี่ยมันก็มาจากเขานะจ่ายให้โมเมดซาร่าแล้วค่อยย่อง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 นึกถึงแอนดรูโรเบิร์ตสันเลยลูกที่แบบแอนดรูโรเบิร์ตสันตัดได้เงี้ยแล้วก็เปิดให้ซาร่าแล้วก็ย่อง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 ไปแล้วซาร่าก็เปิดมาแล้วก็ถึงหาย ภาพเดียวกันเลยนะฮะหลุยส์ดิอาซนะฮะได้บอล ก็จ่ายให้โมเมดซาร่าแล้วก็ค่อยวิ่งตามช่องวิ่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 งเข้าไปสักพักซาร่าเปิดมาโมงจึ้ง เข้าเลย ซาร่าเปิดปะวะ นี่นะ จำไม่ได้ว่าใครเปิดแต่ว่าลูกนั้นอะลูกที่หลุยส์ดิอาซโมงน่ะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือมาจากหลุยส์ดิอาซเหมือนกันนะครับ ส่วนครึ่งหลังไม่ได้ดูนะครับพี่ๆท่านใดนะฮะได้ดูเต็มเกมแล้วใครเป็น man of the match บอกกันหน่อยให้ใคร ต้องเรียนตามตรงครึ่งหลังหนูไม่ไหวเพราะว่าหนูต้องอะไรการเช้าเดี๋ยวมันจะพางานเป๋ไปหมดนะฮะก็เอาวะ 2-0 คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วไม่น่าจะแพ้แล้วนะเพราะว่าเล่นในแอนฟิลด์แล้วขึ้นนำ 2-0 แล้วดูรูปเกมเนี่ยมันดูที่จะ ประตูเพิ่มได้อะเพิ่มได้นะครับและหนูเดาไว้ว่า 4-0 อยากให้ดูนะฮะวันที่หนูไปเตะบอล คืนก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะ คือเมื่อคืนนี้หนูไปเตะบอลแต่ว่าเตะไม่ได้เจ็บขาก็เลยไปถามแฟนแมนยูเขาที่สนามแหละถามเจ๊ดำ ถาม พี่นิก ถามพี่กุ๊กนะครับ แล้วก็พี่ อะไรอะแฟนผีไร้ขนอะก็ถามแฟนนี่แมนยูไปหรืออะไรเงี้ยแล้วก็กับน้องแจ๊บนะน้องแจ๊บคนที่เขาอยู่กับเจ๊ดำ เขามีเพจด้วย ก็บอกเฮ้ยแจ๊บมาลองมาจัดตัวเล่นๆกันนะฮะน้ำ1แพ็คหนูว่าหนูได้เพราะหนูทายสกอร์ถูกหนูทายสกอร์ 4-0 น้องก็ทายสกอร์ 3-0 เป็นลิเวอร์พูลเหมือนกันนะฮะ ก็ยินดีนะครับกับ3แต้ม ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็จะทำให้ เรามีโฟกัสในลีกขึ้นอีกเยอะตอนนี้หนูก็รู้สึกหนูนะคือเรามีการโฟกัสในลีกได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วในยูโรปาลีก เราเป็นที่1ของตารางแล้วก็ เข้ารอบโดยที่ต่อให้ตัวรู้จะยิง850-0ก็ไม่สามารถเป็นที่1ในสายได้ <laughs> เวอร์ไปนะบางคนบอกเวอร์ไป บอลพ่อยิง850ลูก <laughs> นะพูดเล่นนะฮะหยอก ก็ <laughs> เมื่อเช้านั่งรถมากับหลาน ไอ้จ๊อบมันชอบแมนยู <laughs> แล้วก็เลยอำมันครับ20 นาทีไม่ถึง20 นาที 2-0 เหมือนกัน แต่จบไม่เหมือนกันนะ <laughs> ก็ชอบแหละก็ดีเห็นชุดสำรองนะฮะ ถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมมันยังมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วล่ะแต่ในเมื่อ สกอร์มันออกมา 4-0 แน่นอนเราก็ต้องลบข้อผิดพลาดหรือลืมความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะฮะก็แค่มาคุยกันแล้วก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะครับ นัดต่อไป ก็จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก นะครับไม่รู้เล่นในบ้านหรือเปล่ายังไม่ได้เปิดดูนะฮะก็วันนี้อาจจะไม่ได้เป็นคลิปยาวนานสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็แค่รู้สึกว่า หนูอยากฟังความคิดเห็นนะสำหรับคนที่ดูจบเกมนะฮะดูครึ่งหลังด้วยหนูอยากรู้ว่า ใครดูแล้วตัวไหนเล่นเป็นยังไงนะครับตอนนี้หนูยังไม่ดูไฮไลท์เลย ยังไม่ดูไฮไลท์ครึ่งหลังเลยนะฮะพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าเอ้ย คุณดูแล้วเนี่ยทั้งเกมคุณชอบใครคุณให้ man of the match ใครหรือว่า ไอ้ตัวไหนผู้เล่นของเราควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไง เคอร์ติสโจนเปลี่ยนลงมาเล่นดีไหม ตอบหนูหน่อยนะหนูได้เห็นแต่ตารางว่าเคอร์ติสโจนถูกเปลี่ยนตัวลงมานะฮะเล่นดีหรือเปล่า ช่วยบอกกันนิดกระซิบกันหน่อยว่าเฮ้ยดีแล้วคือเคอร์ติสโจนปรับปรุงขึ้นว่ะอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกกันได้นะแต่สำหรับหนูเนี่ย คิดว่ามันน่าจะยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะครับมันก็จะเล่นเหมือนเดิมๆเล่นแบบออกลูกเหนือแบบ ครองบอล เยอะๆจังหวะต้องจ่ายไม่จ่ายกูม้วนกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกตัดบอลได้ เสียบอลนะฮะนี่ไม่ได้ดูนะต้องบอกก่อนไม่ได้ดูแต่จินตนาการโจรรู้เลยว่าเวลาวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขาเวลายิงประตูนำมากๆเลยเขาก็จะโชว์เหนือให้รู้เฮ้ย คือทุกคนเหมือนแบบบอกเขาแบบครอปดูผมนะดูผมเดี๋ยวดูบอสเดี๋ยวดูผมเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยจ่ายแล้วบอสก็จะกัดฟันอย่างเงี้ย เจอกันเขาก็จะ มึงจ่ายได้ไม่จ่าย นะฮะก็บอกกันหน่อยว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับแน่นอนนะฮะ ลูกหมี น้องควีปนะครับก็ clean sheet 1นัด นะครับ clean sheet 4-0 ก็ ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกหมู่เหล่านะครับแล้วก็ เป็นแปลกใจมากนะ คือยอดทีมแห่งกองอังกฤษอ่ะอย่างแมนยูอย่างเงี้ยเขายิง ไม่ถึงนาทียิง2ไม่ถึง20นาทียิง 2-0 เราก็ทำเหมือนเขานะ แต่ทำไมอ่ะ ทำไม ฟ้าช่างโหดร้าย ทำไมไม่มอบสกอร์ 3-3 ให้กับเราบ้าง คืออยากตื่นเต้น อยากแบบมี energy อยากหัวใจเต้นแรง อยากผิดหวัง <sighs> ไปแล้ว <laughs> อ่ะยังไงนะฮะใครเข้าไปเข้ามาก็ หนูเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะถีบหน้าหนูตอนเนี้ย <laughs> นะ ฮะวันนี้รีบๆไปรีบมานะครับเดี๋ยวหนูไปอะไรการก่อนนะครับยังไงใครผ่านไปผ่านมานะครับได้ชิมได้ชมคุบทุย แดกลิ้นเข้าไปแล้ว ได้ชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูนะครับ มนุษย์นะครับ มันก็มีบ้างผิดบ้าง ถูกบ้าง นะครับ สำหรับเรื่องความรัก นะครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำคมตรงนี้นึง ถ้ากลัวเปลืองไฟก็ถอดปลั๊ก ถ้ากลัวเขาไม่รัก ถอดใจ บาย <laughs> แปลกใจมากเลย2-0เหมือนกันแต่ทำไมไม่จบ 3-3 วะทำไมอ่ะทำไม ไปเก่งซะแล้ว